ผมขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนรอบหนึ่งนะครับผม ทุกคนพนมมือนะครับ พนมมือนะครับ เดี๋ยวแบมแบมของขลังคนนี้จะให้พรทุกคนเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากกว่านี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากกว่านี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ปีต่อไปขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามากกว่านี้นะครับผม สาธุ ใครที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับผม ถ้าเกิดใครที่บอกว่าคนที่ใช่คือแบมแบมนะครับ ก็ต่อแถวนะครับ โอเคผมยังไงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังไงปีหน้านะครับ รับรองว่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้แน่นอนนะครับผมทั้งเอ่อชีวิตส่วนตัวของเรา แล้วก็ทั้งในนามอากาเซ่ด้วยนะครับผม ปีต่อไปนะครับผมก็ขอฝากตัวกับทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมสัญญาว่าจะเป็นปีที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเห็นหลายๆคนก็ให้พรผมเหมือนกันขอให้พรที่ทุกคนให้ผมเนี่ยกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน สามสี่ เท่าเลยนะครับผมครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้างั้นเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผมจริงๆผมก็ไม่อยากลงครับแต่เดี๋ยวมันเลยเที่ยงคืน เพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ก็ สองพันยี่สิบสาม ร้องครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนร้องตามให้ดังๆนะครับผมร้องให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ ผมแบมแบมก็อตเซเว่นนะครับผมขอบคุณมากครับ